ครับ สวัสดีครับ กระผมหมวดวุฒิหรือคนไทโคครับ ต้อนรับพี่น้องทุกทุกท่าน เข้ารับชมช่องคนไทโคกาลจักรครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนมันแกวหวานนะครับ หรือว่ามันแกวสะเพาของคุณพ่อวิชิตบุญล้นนะครับ บ้านสุขสำราญหมู่สิบเอ็ดตำบลห้วยแก้งอำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งการปลูกหัวมันนะครับ ปลูกมันแกวสะเพานะครับนะฮะฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ผมในเด้อครับ
ครับผม
พ่อวิชิตนะครับ
ครับผม
พ่อวิชิตนามสกุลหยังเนาะ
นามสกุลบุญล้นครับ
บุญล้นนะฮะ
ครับ
ปลูกมันหยังครับเนี่ย
อันนี้มันมันแกวสะเพาครับ
มันแกวสะเพา
ครับ
อ่าปลูกโดนบ่ครับเพื่อจะได้เก็บนี่
กะระยะเก้าสิบมือครับเก้าสิบมือถึงร้อยมือครับ
โอ้เก้าสิบมื้อถึงร้อยมื้อมื้อก็ได้ก็ได้เก็บเนาะ
ครับ
แล้วปลูกยากบ่
ครับปลูกบ่ยากครับตัวนี้
<laughs> บ่ยากติ
ครับเขาไถพรวนดีๆเขาก็ตีร่องขึ้นแล้วก็เน็บเน็บเน็บเม็ดมันโหลดนะครับ
โอ้ใส่ใส่เม็ด
ครับใส่เม็ดใส่เป็นเม็ดเน็บเน็บเน็บไป
อืมมียาหยังใส่บ่ครับนี่
บ่มีครับบ่มีช่วงนี้มันมันบ่มีแนว เพราะว่ามันเจียวนี่บ่มีแนวกินมันนะครับนี่ ใบนี่สิบ่สวยบ่มีแนวกินมันเลย
อืม มันเป็นจั่งใด
มันมันก็บ่ฮู้คือกันครับ แต่ว่ามันมันบ่มีแนวจ่อแหม
มันเป็นสารเบื่อเมาบ่หรือจั่งใด
อาจสิเป็นไปได้นะครับใบมันนี่
<laughs>
ใบมันนี่แต่ใบบ่มีแนวจ่ออีหลี
บ่มีแนวกินเลยเนาะเดี๋ยวนะพี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้องครับเบิ่งใบสะเพาครับใบมันแกวสะเพา
บ่ครับ สิบ่มีแนวกินสิบ่มีโรค
โอ้
ครับใบมันนี่
สิปลูกง่ายเด้อเนาะ
ครับบ่ได้ฉีดยาครับตัวนี้ใส่แต่
เฮ็ดร่องมั่งเสียเนาะเป็นร่องเนาะ
ครับ
ปลูกหลายบ่ครับนี่
ปลูกประมาณสามไร่ครับ
สามไร่ได้แนวมาแต่ไสครับ
เนี่ยมาแต่สารคามครับ มาแต่อำเภอบรบือครับ
อืมเป็น
สั่งซื้อจากอำเภอบรบือ
อ๋อเก้าสิบมื้อฮอดร้อยมื้อเนาะ
ครับ
สิได้เก็บเกี่ยว
ครับ
เริ่มตั้งแต่มื้อปลูกได้รดน้ำบ่ครับนี่หรือจั่งซี้เลย
ก็เขาน้ำก็เดือนละ เดือนละสามเทื่อกับเบิ่งสภาพสิ่งแวดล้อมมันแห้งเราก็เข้าถ้ามันซุ่มเราก็บ่เข้าครับ
อ่า อ๋อ ได้รดน้ำใส่ร่องบ่
ครับรดน้ำใส่ร่องใส่คูมันนี่นะครับ
อ๋อใส่ร่องใส่คู
เพราะมันพืชพืชใช้น้ำหน่อยครับตัวนี้
อืมบ่ได้ใส่น้ำหลายเนาะ
ครับเราใช้น้ำจากจากบ่อ
ครับ
จากสาเรานี่แหละ
อืมดึงขึ้นมาใส่ร่องโลดติ
สูบขึ้นมาใส่ ครับตัวนี้ก็ใส่น้ำประมาณห้าเทื่อก็ได้ขายครับ
ห้าเทื่อ
ครับ
เอาใส่เต็มเลยบ่ครับ
ให้เราใส่เต็มแล้วเราก็หด
โอ
วิด้ขึ้นวิดขึ้นใส่เนี่ยให้มันทั่วๆ
ผมก็นึกว่าบ่ได้ใส่น้ำ
<laughs> ใส่อยู่ครับ
<laughs> ใส่อยู่เนาะ
ครับ แต่ว่าหันบ่เปลืองปานใด
โอ้ หาเทื่อก็ได้ขายโลดติ
ครับ ที่หาเทื่อเขาก็ได้ขายแล้ว
บ่ บ่ได้ฉีดยาเนาะ
บ่ครับบ่ได้ฉีดยาตัวนี้
อืม ศัตรูแมลงก็บ่ค่อยมี
บ่มีเลยครับตัวนี้
แสดงว่าปลูกง่ายเนาะ
ครับ
ลักษณะดินที่เพิ่นมักจั่งใดครับ
เพิ่นมักเป็นหันมักคักกับดินทรายแหละครับ
ดินทราย
ครับดินทราย
อ๋อ
มันสิเพิ่นสิมักคักมันเกี่ยวนี่
ดินทรายมันออกหัวดีเนาะ
ครับ
แต่ก่อนเราเห็นตั้งแต่
หัวก็สิเป็นที่ขาวๆกับดินทราย
เบิ่งเด้อครับเบิ่งหัวเด้อครับ
มันสิมีทรายสองแบบแบบหนึ่งมือนี่บ่ขาวปานใด
อันนี้หัวมัน มันแกวสะเพาเด้อครับพี่น้อง
ครับคันแม่นนี่ก็สิทรายขาวขาวกว่านี้อีก
สดๆเลย อ๋อ
สภาพดินมันนี่ก็ดินกับดินขาวทรายหัวกับขาว
ใส่ปุ๋ยหยังบ่ครับ ผสมข้างล่าง
ก็ใส่ใส่อยู่ครับใส่ปุ๋ยเนี่ยนี่ไร่ครึ่งก็ใส่ปุ๋ยประมาณยี่สิบกิโลนี่แหละครับ
อ๋อ
ไร่ครึ่งใส่ใส่ซ้ำนั่นบ่ได้ใส่หลาย
บ่ได้ใส่หลาย
ครับที่เป็นเน้นใส่ปุ๋ยคอก
ปุ๋ย อ๋อใส่
ใส่ฝุ่นฝุ่นมูลสัตว์เขานี่
ใส่ฝุ่นขี้งัวขี้ควายนี่เนาะ
ครับขี้งัวขี้ควายเขานี่แหละ
อ่า อ้าว มันก็ปลูกง่ายตั่วเนาะ <laughs>
<laughs>
โอ้ ผมนึกว่าบ่ได้รดน้ำก็ได้รดน้ำอยู่
หดอยู่ครับ
แต่ดีที่ว่าบ่มีแมลงนะครับบ่มีศัตรูเนาะ
ครับบ่มีแนวกินเพิ่นครับใบมันนี่
อืม
ดีอยู่
อ่า แล้วตลาดเป็นจั่งใดครับ ตลาดเรา
เขาส่งอยู่หน้าสวนตอนนี้สิบสองบาทครับ
กิโลละ
ครับสิบสองบาท
สิบสองบาท
สิบสองบาทครับผมหน้าสวนเขาเขาขายปลีกเขาขายโลยี่สิบบาทครับ
อืม อ๋อ ไป ไปขาย ไปขายปลีกโลละยี่สิบ
ครับ
แต่ว่าอยู่หน้าสวนเรานี่สิบสองบาท
ครับสิบสองบาทครับ
อืม กิโลหนึ่ง บ่หลายเดะเนาะกิโลหนึ่งเนาะ <laughs> ก็ส่ำโลหนึ่งแล้ว <laughs> เออ
ครับ
ปลูกง่ายนะครับเนาะ
ครับ
มี มีไผปลูกอีกบ่บ้านเรา
ก็สิมีผู้ใหญ่บ้านปลูกอยู่
ครับ
ประมาณไร่หนึ่ง
อืม
แล้วก็นี่เพิ่นก็ปลูกแล้วเพิ่นขายบ่แล้วผู้นี้คือปลูกงานหนึ่งพ่อใหญ่พ่อใหญ่สุนทวี
บ่ อ๋อ ครับ
ปลูกงานหนึ่งกับพ่อใหญ่อุดมเทพก็ปลูกประมาณ
ถือว่า
ไร่สองไร่นี่แหละครับ
อ๋อ ถือว่าเป็นอาชีพเนาะ
ครับ
เป็นอาชีพเสริมหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ
ครับ
ปีนี้อยากหล้าแหน่บ่ครับคิดว่า
ปีนี้หลายนะครับฝนหลากหลายมันปลูกมันปลูกบ่ได้
<laughs> ปลูกบ่ได้ <laughs> ช่วงหนึ่งว่าน้ำมาลากหล้านะครับเนาะ
ครับน้ำมันท่วม ครับ
ก็เลยบ่ได้ปลูกอืม
ครับปลูกบ่ได้น้ำน้ำท่วมให้นา
อ๋อ คันน้ำท่วมก็บ่ดีอีกแล้ว
ครับ
ครับ อืม อันนี้คือ
ตามธรรมดาก็ออกใส่ปีใหม่กูปี
ครับ
ปีนี้มันก็อยากลาอยู่
ครับ แต่ว่าก็ดีอยู่เนาะ หัวดีอยู่เนาะ
ครับ
บ่มีแมงมีหยังเนาะ
บ่มีครับ
แต่หัวก็ได้
ครับ เป็นส่วนมากสิบ่มีเพราะว่ามันบ้านเราบ่ค่อยมีโรค
ครับ ปลูกง่ายนะครับ
ครับ
ดินเป็นดินทรายมักหลายนะครับ เพิ่นจะมักดินทราย แต่ว่าเมล็ดพันธุ์นี่ต้องมาจากสารคาม
ครับ
เป็นพี่น้องบ่จั่งใด
บ่ครับเป็นไปซื้อมันซื้อต่อจากเพิ่นมาครับ
อ๋อซื้อต่อจากเพิ่น
ครับ
เป็นโลบ่ครับ
ซื้อเป็นโลครับ
อืม
เป็นโลเป็นถังก็เป็นถังเนาะถังหนึ่งกะปีกายนี่ซื้อมาสามพันกว่าปีนี้ ปีนี้บ่มีครับปีนี้เพิ่นเพิ่นขายสี่พันกว่าถังหนึ่ง
เฮาคือบ่เก็บในไว้แหน่
มันผู้ฟ้าเห็น <laughs> ว่าสิลองมึงอยู่ครับปีนี้ว่าสิลองทดลองมึงจักเปลี่ยนอยู่
<laughs> เออ
เก็บเก็บเก็บในเบิ่ง
ลองเก็บในเนาะ
ครับ
แต่ก่อนเราเป็นเด็กน้อยเห็นมันเกิดอยู่นำมันป่านำหยังอะ <laughs> ข้างกอไผ่จั่งซี้นะไปหา
แม่นครับ
<laughs>
เอามากินกับตำบักหุ่งก็ได้หน่วยมัน
เอามาหากินหน่อยก็แซ่บเดะหน่วยหน่วยมันก็กินได้เนาะ
ครับกินได้ครับ
หน่วยมันกินได้หน่วยมันสะเพาก็ได้ สามารถกินได้ครับกินกับป่นกับหยังก็ได้นะครับอ่าอ่าผู้ลุงถ้ามีพี่น้องอยากจะปลูกนำนี่มีหยังแนะนำบ่ครับ
ก็มาเบิ่งเอาครับอยากปลูกก็มาเบิ่งมามามาหน้าสวนสิก็ได้นะครับให้คำปรึกษาคือเก่าคันผู้ใดอยากปลูก
<laughs> เออ เออ อยู่พิกัดที่
อยู่บ้านสุขสำราญนี่แหละครับตำบลห้วยแก้ง
บ้านสุขสำราญหมู่สิบเอ็ดเนาะ
ครับผม
ตำบลห้วยแก้งอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร
ยโสธรนะครับ
นะครับอันนี้คือเป็นบรรยากาศเก็บกำลังเก็บมื้อนี้สิได้จักโลคิดว่า
มื้อนี้ส่งไปแล้วห้าร้อยกิโลครับมื้อนี้
โอ้ห้าร้อยกิโลเอาแต่เช้าเนาะ
ครับมื้อนี้ ตอนนี้ก็ก้นอีกสองร้อยกิโลครับมื้อนี้
เออ
ก็สิรวมหมดก็สิเป็นเจ็ดร้อยกิโลนี่นะครับ
โอ้
<laughs>
เอาไปส่งเขาเจ้า
เขามารับเองครับมารับอยู่หน้าสวนเลยครับ
เขาเจ้า โอ้เขาเจ้าโทรศัพท์มาสั่งเลย
ครับเขาจะมาสั่งเอา
เฮาก็เก็บไว้เลย อืม
ได้รับผู้สั่งก็ลงมากล
เขาเรียกว่าเกษตรทฤษฎีใหม่เนาะถือว่ามีเป็นอาชีพเสริมของพี่ของน้องเฮาหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้ว
ครับ
ปีนี้หมานข้าวบ่พ่อลุง
ปีนี้ก็ได้ประมาณคันเป็นสี่ส่วนก็สิได้ส่วนหนึ่งครับปีนี้เสียไปสามส่วน
<laughs> แล้งนะครับ
<laughs> ครับมันแรง
เออก็ยังตัวนี้มีมีมันแกวสะเพาแก้อยู่ดอก
ครับ
เออคันขยันก็ได้เบิดแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
คันเฮาบ่ขี้คร้านเฮ็ดหยังก็ได้เมื่อวานนี่ผู้ใดมา
นะหน่วย
มาเยี่ยม
หน่วยงานทางอำเภอแหละครับมาก็มี
ทางนายอำเภอมาบ่ครับ
ในอำเภอเพิ่นติดธุระครับเมื่อวาน
อืมท่านปลัดบ่
ครับมีปลัดมีพัฒนาชุมชนมีประมงมีสัตว์ดี
ครับ
มีเกษตร
เกษตรอำเภอ
ครับ
ครับมาเยี่ยมมาชม
ก็มีสาธารณสุขอำเภอครับเพิ่นก็มาเมื่อวาน
สวนสวนมันแกวสะเพานะครับเนาะ
ครับ
มันเป็นมีสายพันธุ์บ่พ่อลุง
มันมันเพิ่นว่ามันมีสองสายพันธุ์นะครับ พันธุ์หนึ่งจะเป็นพันธุ์ดิ่ง
ฮะ
พันธุ์หนึ่งเป็นพันธุ์ลูกดิ่งเพิ่นว่ามันจะเป็นลูกดิ่งจังซี่
อ๋อพันธุ์ลูกดิ่ง
แม่นครับ
อ๋อ
พันธุ์หนึ่ง
อันของเฮานี่พันธุ์หยังครับของเฮา
มันสิเป็นพันธุ์มันผสมกันสองพันธุ์ครับอยู่นี่มันจะเป็นพันธุ์ลูกดิ่งกับพันธุ์เปปี
พันธุ์ลูกดิ่งกับพันธุ์
พันธุ์หัวเปปี
พันธุ์หัวเป
แม่นครับหัวเป็นแบนจังซี่
อ๋อ
มันจะเป็นลูกดิ่ง
ครับ
มันสมกันมาสองพันธุ์ครับตัวนี้
อืมอันนี้เป็นสองสองพัน
ครับ
ผสมกัน อันได้ดีแล้วพ่อลุงบัน
ก็ดีทั้งสองครับ ลูกดิ่งมันสิหัวใหญ่ ตัวนี้มันก็ใหญ่แต่ว่าใหญ่ใหญ่ออกทั้งข้าง
เออ
ตัวนี้มันสิตัวนี้มันสิหัวใหญ่ใหญ่ลงไปเลยนะตัวนี้ออกทั้งข้าง
อ่าสังเกตเบิ่งเบิ่งสายพันธุ์
ครับ มันบ่คือกันครับ
สายพันธุ์มันสะเพานะครับพี่น้องครับ
นี่เป็นลูกดิ่งกับ
อันนี้พันธุ์ลูกดิ่งนะครับ
นี่ลูกดิ่งตัวนี้อันนี้เปปี
อ่า
มันเป็นแบนๆเปปี
อ่าอันนึงอันนึงลูกดิ่งอันนึงเป๋ๆเนาะออกข้างเนาะ
ครับ
อันเป๋ๆนี่คือออกข้างนะครับ
ครับ
อ๋อ ก็ใกล้เคียงกัน <laughs> เบิ่งบ่ออก <laughs> อ่ามีสายพันธุ์เยอะเนาะผมก็นึกว่าบ่มีสายพันธุ์หลายเด้อครับพี่น้องครับสามสามกว่าไร่พุ่นละสามไร่กว่าพุ่นละนะครับ
ครับ
อันนี้คือบรรยากาศสดๆนะครับ มันแกวสะเพาเพิ่นปลูกมาหลายปีแล้วบ่ครับพ่อลุง
มาประมาณสิบปีนี่แหละครับ
โอ้เฮ็ดมาโดนอ่ะสิบปี
เป็นอาชีพเสริมจากการ
รายได้เป็นไงครับ ต่อปี
รายได้ต่อปีกะกับกะอยู่ได้นะครับรายได้ก็ได้ใส่
พอได้ใส่อยู่เนาะ
ครับ
หลายแสนบ่
กับว่าปานนั้นนะครับหลักหมื่น
อ่าก็บ่ได้ลงทุนก็ลงทุนแหน่ซื้อเมล็ดพันธุ์
ซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับ
ครับ แล้วก็เฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดรอง
ครับ
ใส่รถอีแตกๆบ่เฮ็ด
ครับรถอีแต๊กเขานี่แหละครับ
รถอีแตกเฮ็ดรอง
ครับอีแต๊กแต๊กใส่
อ่า
ปู
ลักษณะการเฮ็ดก็คือเฮ็ดเป็นคลองลงไปบ่ครับ
ครับไถพรวนดีๆเขาก็ตีร่องขึ้นคือจะปลูกมันสำปะหลังนี่ครับ
อ๋อยกร่องขึ้น
แม่นครับ
เอาฝุ่นใส่ข้างล่าง
เขาเขาฝุ่นนี่เขาหว่านเขาปั้นด้วยกันเลยครับ
ฮะ
ฝุ่นฝุ่นปุ๋ยเขาก็หว่านด้วยกันเขาก็ใส่รถรถไถใหญ่ปั้น
อ๋อ ครับ
เขาก็เอารถน้อยแทงแทงร่องมันครับ
หว่านซะก่อนฝุ่นกับปุ๋ย
ครับ
อ๋อแล้วรถไถใหญ่ปั้น
ครับ
อ่าแล้วเอารถอีแตกนี่เป็นตัวเฮ็ดร่อง
ครับเฮ็ดร่อง
อ๋อครับโอ้ขั้นตอนหลายเติบดีเนาะ
หลายขั้นตอน
<laughs> คันบ่ฮู้จักวิธีการเฮ็ดก็ <laughs> ก็ต้องมาศึกษาแล้วครับพี่น้องถ้าสนใจนะครับ มันแกวสะเพา นี่นะคือ วิถีชีวิตของ อีสานบ้านเฮาครับทาง บ้านสุขสำราญหมู่สิบเอ็ดตำบลห้วยแก้งอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับ หลังจากที่ เก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลงมือเฮ็ดมันแกวสะเพา ปีนี้เฮ็ดหลายแหน่อยู่แต่ว่าก็ ก็ได้อยู่นะครับหัวดี ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ตอนนี้กำลังกล เก็บมันสะเพานะแม่เนาะ
อุ้ยอ้าย
กลเอา เอากลง่ายอยู่
ต้นไงมันดินทราย
ครับ เป็นดินทราย กลง่ายเนาะ
ค่ะ
มันบ่แกนแม่ก็สิว่า <laughs> ลีหลากลีเลียไปน้ำคู่มันแก้วเนี่ยแหละครับพี่น้องครับมัดมือ <laughs> มีความสุขเนาะป่าเนาะ
ค่ะ
เออ <laughs>
ไปสี่สิบบาทนั่นแหละ สองฟ้า
มัดเป็นจุกบ่ป่า
แม่นมัดเป็นจุก
ครับ จุกหนึ่งนี่จักโล
สิประมาณ ห้าโลจ้ะเนี่ย
ห้าโลประมาณนั้นเนาะครับ
ข้าวโพดไปทางหัวตัวค่ะ
พี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับพ่อเตี้ยก็ได้นะฮะ ครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับกับผมคนเทโคกก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับ ที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ให้ผมครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนได้ครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สอน
มันแก้วสะเพา
ค่ะถอน